สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ ตอนนี้มามุมที่สูงมากของเขาค้อนะคะ เบิ่งทางพี่น้อง <laughs> เรามาในทางที่แบบไม่มีคนนะ เรามาพาไปผจญภัยทางไหนอีกแล้วนี่
จุดไฟตามภูเขาโอ้รถเขามันมันแบบ สด
โอ้ my god <laughs> อ๋อรถมันมันขึ้นเขาเมื่อยมาเลยตดบ่เบิ้ล มีคนขึ้นมาอยู่เด้อแต่ก็น่าจะไม่เยอะนะคะ อืม เหม็นบ่ เอ็ดปากจู
โอ้เดี๋ยวผม
<laughs> อ่าป้าป้าทุกคนวะ ป้าเตียว อ๋อสูงมาก พาทุกคนชมวิวที่สูงมาก จุดที่สูงที่สุดนะคะ จุดชมวิวทุ่งกังหันลม
อืม
เดี๋ยวนะ ป้ายทะเบียนบึงกาฬ
นี่ เบื้องต้นก็จะเป็น ที่สามเลย
บึงอยู่บึงอยู่ อ่ะดูถนนด้วยดูถนนด้วยอ๋อ อ๋อ นี่นะคะ ว้าว สูงมากคอยเด้อ
เขตอุทยานแห่งชาติ โอ้สูงได้เลย
สูงบักคักนะคะพี่น้อง ยามลงบ่ต้องลงทางลัดดอกเด้อ <laughs> มาทางลัดกันนะคะ แต่ว่า ยังบ่ฮอดอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ที่นี่แบบชอบต้นสนที่นี่มากนะคะทุกคนสวย ว้าวนี่เลยค่ะ สิ่งที่ ที่เราอยากมา นี่เลย ทุ่งกังหันลม เห็นมานานแล้วมารอบก่อนก็ไม่ได้ขึ้นมา แต่วันนี้มาขอ ต้องมา วิวค่ะวิว ว้าว วิวแบบสวยมาก นะคะ โอ้ชมวิวข้างล่าง นะคะว้าวว้าว อันนี้ก็เหมือนอยู่บนเขาเลยนะคะทุกคน แบบสุดยอดนะคะ อลังการมากมากเลยว้าว อันนี้คือทางไป อ๋อแสดงว่าอาจจะแบบลาดยางยังมาบ่ฮอดเนาะพี่เบียร์เนาะ แต่ว่ามันก็มีบางส่วนแล้วนะคะ นี่ก็เจอเพื่อนโดยไม่ได้นัดหมายนะคะแต่ว่า อ่าตอนนี้ไม่รู้ขึ้นมาได้หรือยังเพื่อนออกมาก่อนเราจะซื้อต้นไม้กัน ไม่รู้เพื่อนขึ้นมาได้ยังนะ
โอ้ชมวิวเลย
จุดชมวิวเลยนะครับเนี่ยโอ้โหโอ้โห
นั่นไปเบิ่ง
จอดรถก่อนไปชมวิวก่อนก็ได้
วิดีโอ
แล้วก็ขึ้นไปนี้เดี๋ยวพาทุกคนไปชมวิวนะคะ ได้เลยค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนมาที่จุดชมวิว เราอยู่จุดที่สูงพอควรนะคะ อ๋อนี่ไปอีกนิดนึงนี่อันนี้คือ ทุ่งกังหันลำลม
โอ้เขามาผิดทางเดี๋ยวมา มันต้องไปทางไปทางพุ่นล่ะ อ้อมหมดแล้วแล้วอ้อมมาทางนี้
นี่นะคะ ว้าว
แต่นี่ก็งามเด้พี่ว่าวิวคักคือกันเด้
อากาศดีใช่ไหมคะพี่เบียร์ อือหือมาด้านนี้อุ้ยด้านนี้สวยพี่เบียร์ล็อกรถลงล็อกรถไว้
อืม
เดี๋ยวเดินไปดูค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะจุดชมวิวโอ้เราอยู่ใกล้ท้องฟ้ามากทุกคน นิดเดียวก็เป็นท้องฟ้านะคะ อือหือ อืมงานต่อสู้ ว้าวนะคะจะพาทุกคนไปชมวิวเด้อนี่ พาทุกคนไปชมวิว อากาศดีทั้งวันนะคะทุกคนไม่ร้อนนะคะ อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย ไม่ไม่มันใช่คาบเขาได้นี่ กา ว้าว ทุกคนมองไปด้านโน้นก็จะเป็นทุ่งกังหันลม เดี๋ยวในหนึ่งเราก็ถึงแล้วนี่
ชอบไหมที่รัก
ชอบมากเลยค่ะ
อืม อ๋อ เรื่องมันนี่ละงามที่สุดแล้วนี่ ยางเต็นท์นอนเลยได้นี่
เขาก็น่าจะมาแคมปิ้งกัน
โอ้โห
แบบสไตล์แคมปิ้งนะคะ
ดูด้านล่างอ่ะ
นี่พี่บ่าว ขาสั่นขาสั่นเฮ้ยมันอย่าไปใกล้เขากลัว ลมแรงขาสั่นแล้ว
มาน่าจะอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ
โอเคนะคะ ติ๋วสาวบ้านนาด้วยนะคะสำหรับที่นี้สวัสดีจ้ะ